สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทาง Gold Around นะครับเราก็ยังมีข่าวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับสามารถติดตามพวกเราได้ทางช่องทางต่างๆแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราพวกเราด้วยนะครับราคาทองคำในช่วงนี้ยังคงน่าสนใจนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้มีการปิดเดือนแล้วก็ปิดไตรมาสทองคำ gold spot บวกมาแรงๆเลยนะครับขณะที่ราคาทองคำไทยเองถ้าเป็นรายเดือนกลับไม่ขยับนะครับส่วนเป็นรายไตรมาสลดลง50 บาทด้วยซ้ำไปเพราะว่าเงินบาทแข็งค่าลงมาเยอะมากทิศทางหลังจากนี้ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ บูลเลี่ยน จำกัดนะครับมาดูกันว่าหลังจากที่เดือนที่ผ่านมาขึ้นทำ all time high 2685 แนวโน้มจะไปยังไงต่อแล้วราคาทองคำไทยจะถูกกดดันจากค่าเงินบาทอีกมากน้อยแค่ไหนจะวางแผนการลงทุนกันยังไงดีพูดคุยกับทางคุณวิโรสินีเลยครับสวัสดีคุณวิโรสินีครับ
สวัสดีค่ะ
Gold spot ปิดเดือนปิดไตรมาสได้สวยมากเลยนะครับแนวโน้มจะไปยังไงต่อครับ
ค่ะ แนวโน้มถ้าเกิดเรามาดูกราฟเดือนก่อนเนอะไหนๆก็ปิดเดือนแล้วทีนี้ถ้าเกิดเราย้อนกราฟเดือนไปสักประมาณ
ครับ
15-18 ปีอะเราจะพบว่าเขาเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบ
ครับ
up trend channel
อื ม
up trend channel ของการ test รอบแรกอะคือ 1,912 และที่เราเห็นสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
2,685 เป็นการ test รอบที่ 2 ของ up trend channel
อืม
เป็นการ test ขอบแนวต้าน อันนั้นอะคือ test รอบที่ 2 แต่การ test เขาขึ้นมาชนพอดี แล้วก็ปิดเดือน เราก็เลยไม่รู้ว่าหลังจากที่เขาชนแล้วอะมันจะมีแรง split เพื่อทะลุเป็นเบรกเนื้อไม่ใช่แค่ชนนะคะ
อืม อืมอืมอืม
เป็นเบรกเนื้อขึ้นไปได้หรือเปล่า หรือว่าเป็นการเบรกแค่ error ขึ้นไปถอดไส้สักประมาณ 30 ถึง 50 เหรียญแล้วก็ทิ้งลงหรือเปล่า
อืม
อันนั้นอะเรายังตอบไม่ได้ เพราะเขาแค่ชน
อืมอืม
ค่ะ
มันมีนัยยะต่างกันยังไงบ้างครับ
มีนัยยะต่างกันตรงที่ว่าถ้าเกิดเขาเบรกทะลุขึ้นไปได้ แล้วเป็นเบรกเนื้อจริง ๆ เราอาจจะเห็นดูได้จากกราฟรายสัปดาห์ เบรกเนื้อก็คือทะลุ แล้ว body ปิดยืนเหนือ 2,685 สักประมาณ week หนึ่งอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แปลว่าเขาเบรกเนื้ออาจจะเป็นไปได้ที่จะเบรกเนื้อของรายเดือน ปกติเดือนเราต้องรอปิดเดือนต่อเดือนเนอะ
ครับ
นั่นแหละ แบบนั้นเราก็จะตีเส้น trend line ใหม่ที่เป็นเส้น trend line ที่เป็น speed ขาคู่
อืมอืม
เขาเรียกว่า speed line เส้นมันจะชันขึ้น และเวลาที่เขาขึ้นอ่ะเขาจะมีความรุนแรงมากกว่าเดิม
ครับ
ไม่ใช่แค่แบบที่เราเห็นเราก็ว่าแรงแล้วเนอะ
ครับครับ
แต่ถ้าเกิดเขาเบรกจุดนั้นไปได้ก็คือเบรกกรอบแนวต้านแรกไปได้ของมันอ่ะเขาจะขึ้นได้แรงอีก
อืม
ย่อน้อยขึ้นแรงอีก ประมาณนั้น
อืมอืมฮึโอ้แต่ว่า มันบวกมาติดต่อกันหลายเดือนแล้วเหมือนกันนะคุณโรชินีถูกไหม7-8 เดือนแล้วนะ
ใช่
เดี๋ยวเราก็เป็น speed line ด้วยนะถูกไหม ค่อนข้างจะชันเลยทีเดียวนะ
เป็น speed line ที่อยู่ภายใต้การกดของ Uptrend Channel ที่ติดต้าน
อ๋อ
2685 พอดี มัน จะมีหลายกรอบที่ซ้อน ถ้าเห็นกราฟแล้วจะบอกว่า อ๋อ ที่เขา speed line ขึ้นมาชันระยะหลังๆ เพราะตอนนั้นมันเป็น reverse head and shoulder ก่อนเบรกขึ้น
อ๋อ
แล้วก็ใช้สิทธิ์ของ reverse เนี่ยขึ้นมาเต็มแท่งที่
อ่า
2685 คือบวกขึ้นมาตลอด 7-8 เดือนที่ผ่านมาถ้าดูกราฟเดือนอ่ะ 7-8 เดือนที่ผ่านมาคือบวกทรงบวกตลอดนั่นแหละเขาบวกหลังจากที่ทะลุ reverse head and shoulder ขึ้นมาแล้วมาติดใต้ที่ 2685 แต่ตอนนี้ 2685 ปัญหามันคืออยู่ที่ว่ามันเป็นกรอบใหญ่ที่เรียกว่า up trend channel ถ้าผ่านจุดนี้ไม่ได้รอบหน้าที่เขาจะมา test ด้วยความที่เส้นมันชันนิดหน่อย test รอบใหม่ก็จะกลายเป็น 2692 จุดนั้นจะเป็นจุดวัดเลยว่าเบรกหรือไม่เบรก ถ้าเบรกได้ไปต่อกันอีกยาวๆสร้าง
อืม
pattern ใหม่ไปต่อได้แต่ถ้าไม่เบรกการทิ้งไส้ลงมาหรือว่าการทิ้งแท่งเต็มลงมาก็ค่อนข้างน่ากลัว
อืมอืมฮึ
เพราะเราไปดูกราฟเดือนจะมีความน่ากลัวค่ะ
อ่าฮะโอ้แต่ว่าคุณไม่รู้สิแต่ถ้าเกิดว่ามันเรามาดูย้อนหลังตั้งแต่รอบขึ้นมาตั้งแต่แบบเอาตั้งแต่ไตรมาสสี่ปีที่แล้วเนาะ จนมาถึงครั้งเนี้ยมัน800 ดอลลาร์แล้วถือว่าแรงไหมคุณวัชนีมันมีโอกาสที่จะพักแรงๆได้ไหมเนี่ย
ก็มีโอกาสพักแรงๆได้นะคะ
อือฮึ
มีโอกาสเลยซึ่งรายเดือนอ่ะเขาจะมีฐานแนวรับอยู่แค่2จุด 2,565
ครับ อือฮึ
2,515 กับ 2,505 เหรียญอันนี้คือฐานแนวรับ in case ว่าวันนี้กับพรุ่งนี้วันนี้กับพรุ่งนี้เนี่ยคือเราจะเห็นว่าช่วงวันจันทร์กราฟพักใช่ไหมคะ
อืม ใช่
เพราะว่ากราฟิกรายสัปดาห์เนี่ยมันเป็นทรงไม่ได้ดูดีแบบ
อ่าอ่า
เชิงแบบ 80 100% ว่าต้องขึ้น
ครับ
พอวันจันทร์พักวันอังคารพักต่อวันนี้เป็นการซ่อมเทรนแก้กราฟซ่อมเทรนก็คือปิดยังไงก็ได้ขอวันนี้2รูปแบบ1คือปิดเป็น piercing line ให้ได้ถือว่ารอด
อืม
เดือนจะพักไม่เยอะ เราอาจจะไม่ได้เห็น
อืม
2,565
อือหือ
หรือต่ำกว่านั้น หรือ2ถ้า piercing line ไม่ได้ piercing line ไม่ได้ขอเป็นตระกูล doji pin bar hammer แต่ขอเป็นสีเขียวถ้า
อืม
doji pin bar hammer แปลว่าวันนี้เขาอาจจะย่อได้
อืม
2,619 ถึง 17 และต้องไม่หลุดนะคะต้องไม่หลุด
ครับอือหือ
ถ้าไม่หลุดเคสนี้แปลว่าซ่อมเทรนของกราฟสัปดาห์ได้และก็ไต่ตัวขึ้นเพื่อไป test 2,692 แล้วไปวัดตรงนั้นว่าผ่านหรือไม่ผ่าน
ถ้าหลุด จะ
ถ้าหลุดแปลว่าเราจะได้เห็นการพักของมันจริงๆครึ่งแท่งของมันที่เขาปิดก่อนหน้านั้นน่ะก็คือ
อืม
2,565
อืม
เราก็จะต้องไปรอรับตรงนั้นค่ะ 2565 แทนหรือว่า 2,506 เหรียญแทนเป็นเล่นกราฟเดือน
อืมอือฮึอือฮึ
มันจะพักกราฟสัปดาห์ก็คือราย day พักรายสัปดาห์พักและไปเล่นรับของกราฟเดือนรับกราฟเดือนเขาลึกอยู่แล้ว
อือฮึ แล้วถ้าเกิดเรามาดูปัจจัย พื้นฐานอื่นๆเมื่อคืนเจอโรมพาวเวล ดับฝัน <laughs> ที่จะ 0.5 สองรอบหรือเปล่าดับฝันหรือเปล่าไม่มั่นใจนะคุณวิธีมองไงบ้างอะเมื่อคืน
<laughs> ใช่ คำพูดของเมื่อคืนเมื่อเทียบกับการประชุมที่ผ่านมา ประชุมที่ผ่านมาชัดเจนกว่าเมื่อคืน
อืม
เมื่อคืนเนี่ยเขากลับมาพูดในเชิงคลุมเครืออีกแล้ว
ครับ <chuckles>
ว่าขอดูเป็น on data
ครับ
ถ้า Data ออกมาแล้วรู้สึกว่าเศรษฐกิจชะลอตัวเร็วค่อนข้างเร็วเขาจะลดดอกเบี้ยให้เร็ว แต่ถ้าเกิด Data ที่ออกมาใหม่ชุดใหม่เลยนะคะ
อืม
ถ้าออกมาแล้วรู้สึกว่าเศรษฐกิจ
อืม ชะลอตัว
ค่อยๆชะลอตัวไม่ได้เร็วชะลอตัวอย่างช้าๆก็ไม่จำเป็นต้องรีบลดเร็ว
อืมอืม อืม
แล้วก็อย่าไปคิดว่าการลดดอกเบี้ยครั้งแรกที่ 50 basis point เป็นตัวตัดสินในดอกเบี้ยรอบถัดๆไปเขา mark ไว้อย่างนี้เลย มันทำให้รู้สึกว่า
อืม
เอ๊ะรอบแรกดูเคลียร์จัง แต่ทำไมเมื่อวานดูไม่ชัดเจนเลย
<chuckles> ครับ อืมอือฮึ แต่คุณรอบแรก
แล้วประกอบกับเดือนนี้ไม่มีการประชุมเฟดด้วย เพราะฉะนั้น
อาใช่
ถ้าไม่มีการประชุมเฟดถือว่าปัจจัยบวกเขาบอด
อือฮึ
แล้วก็สัปดาห์นี้วันพฤหัสวันพุธกับวันศุกร์เนี่ย การคาดการณ์ตัวเลข
อืม
การจ้างงานของอเมริกาไม่ได้ช่วย
ครับ
คาดการณ์เป็นลบ แต่ลบไม่มาก
ครับ
เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้กราฟต้องดูดีๆ
อือฮึ
ถ้าพักต้องห้ามหลุด อย่างที่บอกคือกราฟ day วันนี้ซ่อมกราฟให้ได้ ถึงจะไปต่อได้ ถ้าซ่อมกราฟไม่ได้อาจจะทำให้กราฟสัปดาห์เสีย แล้วเราก็ต้องไปรอรับของรายเดือนเลย ซึ่งมันลึก ค่ะ
อืม แล้วตะวันออกกลาง มีแนวโน้มที่จะรุนแรงขึ้นไหมครับหรือว่า
เขารุนแรงมาเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าเรื่องที่มันเป็น key point ก็คือเรื่องเดิม
อืม
เรื่องเดิมแต่เปลี่ยนคนตรงที่ว่าสังหารผู้นำฮิสบอลเลาะห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาถูกสังหารกันบ่อย
ครับ
แล้วก็แต่งตั้งคนใหม่ขึ้นมาแทน
ใช่
เรื่องนี้ก็กลายถึงบอกว่าเรื่องเดิมแต่เปลี่ยนบุคคล พอเป็นเรื่องเดิม แต่เปลี่ยนแค่ตัวละครก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องใหม่
อา
ตลาดก็เลยไม่ได้คิดว่าเอ้ยมันต้องรีบ action นะ ราคาต้องไต่ต้องกระโดด ต้องรีบขึ้นรถไม่ใช่อย่างนั้น เพราะเรื่องเดิมค่ะเปลี่ยนตัวละครเฉยๆ
อืมโอเคอย่างของตะวันออกกลางก็ต้องรอดูเพราะอย่างที่ผมก็สังเกตเหมือนกันเนาะเฮ้ยมีสังหารผู้นำระดับสูงหลายคนมากเลยเนาะแต่ว่าก็ตอบโต้ไม่ค่อยมีนัยยะเท่าไรเลยเนาะ ก็ยังอยู่นิ่งๆนิ่งๆไม่ได้มีอะไรที่แบบโอ้โฮรุนแรงมากมายถูกไหมครับในส่วนของตะวันออกกลางเอง
ตลาดเริ่มชินกับการสังหารเพราะมันเป็นเรื่องปกติในสนามรบนะคะที่สู้รบกันแล้วก็มีการเสียชีวิต
<chuckles> ครับ
มีเสียชีวิตเสร็จแต่งตั้งผู้นำแต่ปัญหาอยู่ตรงที่ว่า ก่อนที่จะแต่งตั้งผู้นำเนี่ยล้างแค้นคืนไหมไม่มีก็แต่งตั้งแล้วก็เริ่มต้นใหม่
อืมอือ อืม เริ่มต้นกันใหม่
เข้าไปในสนามรบเสียชีวิตก็แต่งตั้งใหม่ ก็จะผลัดเปลี่ยนกันอยู่อย่างนี้ค่ะ
<chuckles> ครับ อืมๆๆโอเคงั้นกลับมาถ้าเกิดดูภาพรวมจากทั้งตัวเทคนิคแล้วก็ตัวข่าวต่างๆนานาแล้ว
ค่ะ
วางแผนยังไงดีครับ
สำหรับวันนี้เป็นวันที่ต้องบอกว่าระวังกราฟ เพราะฉะนั้นเราบอกว่าเราคาดหวังอยู่2แบบ
อืม
ปิด piercing line ได้กราฟไป
อืม
ปิดโดจิเขียวได้กราฟไป แนวรับก็จึงมีสองย่อเนาะ
อือฮ
ย่อแรกเกิดขึ้นเมื่อเช้าไปแล้ว
ึ
คาดหวังการเป็น piercing line ตอนนี้ทำ technical rebound อยู่ สิ่งที่เขาต้องผ่านคือ 2,644 2,656 ผ่าน 56 ไปได้ piercing line เกิดขึ้น พรุ่งนี้ย่อบาร์ขึ้นต่อ
อืม
แต่ฐานจะยก
อืม
อ่ะอันนั้นรับแรกมันอยู่2630เกิดไปแล้วเมื่อเช้า
ใช่ครับ อืมอือฮึ
ถ้าคนขึ้นรถไม่ทันตอนนี้ลุ้นได้แค่อย่างเดียวถ้าไม่ได้ขึ้นรถก็อย่าให้เขาผ่านแต่มันก็ไม่ค่อยดีนะ
อืม <chuckles> ครับครับครับ
จริงๆอยากให้ผ่าน
<chuckles> ครับผม
กับจุดกับรับที่สองรับที่สองจะมีโอกาสได้เห็นก็ต่อเมื่อ rebound ขึ้นไป test 2644แล้วไม่ผ่าน
อืม
ไม่ผ่านแปลว่า piercing line ไม่เกิด piercing line ไม่เกิดเราต้องมาหวังคาดหวังว่าเขาต้องทำตระกูล doji ให้ได้ก็คือแนวรับ 2,619 ถึง 17 ไม่หลุดเราจะเข้าจุดนั้นแล้วค่ะ
อืม อือฮึ
ในเป็นเคสซ่อมสำหรับคนที่ไม่ได้ขึ้นรถตรงนั้นและก็ตั้ง SL ไว้ที่ 13 ไม่ควรหลุดถ้าหลุดเราจะเปลี่ยนเป็นกราฟเดือนทันที เพราะว่ากราฟ week น่าจะเสีย
อืม
มันจะทำให้ถ้าวันนี้รักษาฐานไม่ได้กราฟ week จะเสียด้วยแล้วก็กลายเป็นรับกราฟเดือนก็ต้องรอให้เขาพักเยอะแล้วค่อยเข้า
อืม อืมโอ้โฮนี่เยอะเยอะนี่ลงไปแถวไหนคุณโรสนี25กว่าๆเลย
2,560 67ค่ะประมาณ66
โอ้โฮ
67ราวๆนั้นคือกราฟเดือน
อือฮึผมก็ลึกมากเลยเนาะ ลงไปเกือบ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  100เลยนะ
ใช่ก็ลึกแต่ถามว่า อย่างที่คุณดุ่มบอกอะกราฟมันขึ้นมาเยอะและเขายังไม่ได้พักเยอะเลยถ้าลงขนาดนั้นไม่เยอะค่ะไม่เรียกว่าเยอะถ้าเขาจะเริ่ม
อืม อ๋อ <chuckles> โอเค ใช่ๆๆๆ
พักจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยไม่พักเลยนะ
ใช่
ถ้าเราดูกราฟเขียวเขียวเขียวตลอดเขาไม่เรียกว่าพักแต่ถ้าเกิดคนเล่นวันจะรู้สึกมันพักตลอดนะ
ๆครับ อืม อา
แต่ถ้าเกิดเรามาดูรายสัปดาห์รายเดือนเนี่ยเขาไม่ได้พักเลย
อือฮึอืมเข้าใจครับอือฮึ
เราไม่เคยพักจริงจังเลยค่ะ
อะฮะก็มีโอกาสเป็นไปได้เนาะ
มีโอกาสเป็นไปได้ขึ้นอยู่กับวันนี้ทำให้ได้สองแบบพักลึกจะไม่มีถ้าสองแบบนี้ทำไม่ได้พักลึกก็จะมาเราก็จะได้ขึ้นรถที่ต่ำลง
อืม อือฮึเพราะว่ากว่าจะไปประชุม FOMC อีกทีหนึ่งก็ ประมาณ
เดือนหน้า
เดือนหน้าเลยเนาะ โอ้ก็แต่เดือนหน้าก็ถือว่าเป็นอีกหลายไฮไลท์พอสมควรนะคุณวซีนะทั้ง
ใช่ค่ะ
FOMC ทั้งไอ้ตัวประธานาธิบดีด้วยนะถูกไหมครับเดือนหน้า
ใช่ประธานวิมาก่อน
อะฮะ
ก็จะเป็นตัวดึงดอลลาร์ถ้ากราฟเดือนได้พักแล้วเดี๋ยวเพลิน
ๆ <laughs> ครับ ทองไทยคุณวัชนีทองโกสปอร์ตบวกกันมหาศาลผมไปดู
ค่ะ
รายไตรมาสนี่โอ้โหลดลงมาเงินบาทแข็งค่ามา4 บาทกว่าๆเลยอ่ะ โอ้โหโหดแหกโหดมากเลยนะ
ใช่ แข็งค่า บาทแข็งค่า5 เดือนติด5 เดือนเนี้ย5
อืม
บาท 13 ตังค์
อุ้ม
ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ 15%ในรอบ5 เดือน แต่ถามว่าไทยแข็งค่าที่สุดไหมไม่ใช่
ถ้า
คนที่แข็งค่าที่สุดก็คือมาเลเซียริงกิตแต่ว่าห่างกันไม่เยอะมาเลเซียริงกิตแข็งค่า 15.7% ของเรา 15.2% ประมาณนั้น
อ๋อ อะฮะ ครับ
ห่างกันนิดเดียวค่ะ
โอ้ถ้าเกิดตีเป็นราคาทองไทยนี่ก็4,000กว่าเกือบ5,000เลยนะคุณวัชนี ถูกไหม
ใช่หายไป
เออ spot บวกแบบบวกบวก
ขาดทุนกำไรไปเยอะ
กระหน่ำเลยอะแต่ทองไทยผมดูโอ้โฮทองไทยไตรมาสติดลบ50 บาทด้วยซ้ำไปนะถ้าเกิดว่าคนซื้อไตรมาสที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยอย่างงี้เอง
ใช่ค่ะ เรียกว่าขาดทุนกำไร
<chuckles> กำไรอย่างงี้เองเงินบาท
ค่ะ
มันจะไปยังไงต่อคุณวสินี
เดือนรอบที่แล้วเราให้พอยไว้ว่ากราฟเดือนเขาปิดแดงเป็น3แท่งเอาเฉพาะนับแท่งใหญ่ๆ
อืม ใช่ใช่
ถ้านับแท่งแดงอย่างเดียว5แท่งแต่ถ้าเกิดนับแท่งใหญ่ๆได้แค่3แท่ง3แท่งใหญ่อีกา3ตัวคาดหวังเดือนนี้จะเป็นเขียว
อืม อืม
เขียวแต่ว่าขอให้เขียวแล้วเกิน เดี๋ยวขอดูกราฟนิดนึง ขอให้เขียวแล้วกลับไปเกิน 33.50 ให้ได้จะเป็นเขียวที่ดีและเดือนหน้าเดือนถัดๆไปจะดีขึ้นจะอ่อนแต่ถ้าทำไม่ได้เพราะ3แท่งลงมาเนี่ย3แท่งโอกาสนะคะ
อืม ครับ
แท่งที่4ต้องเป็นแท่งเขียว
อือฮึ
และถ้าเกิดเขียวแล้วทำได้ต่ำกว่า 33.50 ลากลงมาก็จะลึก
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปชนเดือนถัดไปที่เฟดจะลดดอกเบี้ยอีกแล้ว
อืม
แล้วเดือนนี้จะเป็นเดือนโอกาสเดียวที่เราจะคาดหวังว่ากนง.จะลดหรือไม่ลดดอกเบี้ย
อาอา
ถ้ากนง.ไม่ลดดอกเบี้ย
อา
ถ้ากนง.ไม่ลดบาทก็มีโอกาส
อา
rebound เพื่อกลับแข็งแต่ถ้าเกิดกนง.ลด
อืม
อย่างที่บอกคือ33 keyword point คือ 33.50 เปลี่ยนกราฟเดือนให้ได้แล้วจะดี
อือฮึอือโอ้โฮแต่ว่า ถ้าเกิดเราดูฟันจากต่างประเทศเองก็มีโอกาสนะถูกไหมครับถ้าเกิดว่าดอลลาร์มันก็ออกมาแรง rebound เล็กๆไม่มั่นใจว่าจะไปได้ไกลขนาดไหนเนาะ
ถ้าดูจาก ดอลลาร์เทียบบาทจริงๆดอลลาร์พยายามจะแข็งเนาะ
ครับ
พยายามจะแข็งเหมือนที่ทองมีโอกาสพักได้บ้าง
อืม
กับ ถ้าดอลลาร์จะแข็งบาทจะอ่อนแต่อย่างที่บอกอ่อนยังไงแล้วเปลี่ยนกราฟเดือนไม่ได้มันเป็นอ่อนเพื่อแข็ง
อืม
เพราะท้ายที่สุดแล้วสุดท้ายเราก็ต้องวนกลับมาในบ้านเราว่าเราจะลดดอกเบี้ยหรือเปล่าถ้าเราไม่ลดสุดท้ายมันก็
อืมๆๆ อืม
คือเงินมันจะไหลเข้า
อาเข้าใจครับ
อีก
อืมก็ key point อยู่ตรงนั้นเลยเนาะ ต้องแต่ต้องกลางเดือนถูกไหมครับกลางเดือนใช่ไหมกนงที่จะประชุม
ใช่คีย์พอยต์อยู่ตรงนั้น วันที่16ค่ะวันที่16ซึ่งก็ตุ้มต่อมเหมือนกันนะว่า <laughs> จะลดหรือไม่ลดเพราะว่า มันมีหลายกระแสไง
อืม
กระแสจากท่านผู้ว่าก็อาจจะไม่ลด
อืม ไม่ลดอืม
ถ้ากระแสจาก ภาคนักลงทุนอยากให้ลด เพราะท่านผู้ว่าเขามองภาพรวมภาพใหญ่แต่นักลงทุนก็จะมองเป็นเรื่องดอกเบี้ยมันบาดเจ็บอะเนาะ
อืม อามันแข็งไป
หมายถึงอัตราดอกเบี้ยมันทำให้บาทแข็งแล้วมันก็ส่งออกก็แย่แล้วเราก็เป็นส่งออกเรื่องการท่องเที่ยว
อืม ก็แย่ อืม
คนมาเที่ยวในบ้านเราเรียกว่าการส่งออกการท่องเที่ยวเป็นหัวใจหลักเลยตัวนั้นมันก็จะ
อา อืมๆๆ
กดไป
อือฮึแล้วอย่างงี้ทองไทยจะไปยังไง
ทองไทยมาถึงจุดให้รับเราก็รับไม่รู้ว่าบาทจะแข็งทองจะเป็นยังไงแต่ว่าถ้ากราฟไทยเพียวๆก็คือจุดรับ
อืม
40,000 40,400 40,200 ก็รับขึ้นค่ะ
อือฮึก็ยังต้องรับถูกไหม
ก็ยังต้องซื้อค่ะต้องซื้อเราต้องซื้อตอนย่ออย่าไปซื้อตอนไล่ราคามันจะเสียเปรียบตอนย่อ
อือฮึ อือฮึ
เพราะอย่างน้อยเราก็เห็นว่า spot กับบาทมันจะตรงข้าม ถ้าสมมติบังเอิญ spot พักบาทมันอ่อน มันก็ยังพอช่วยได้ทองไทยก็รอดเล่นง่ายกว่า
อืม อืม อือฮึอือฮึมันก็เป็นลุ้นอีกทีนะถ้าเกิดว่าผู้ว่า ลดดอกเบี้ยขึ้นมาก็อาจจะสองเด้งก็ได้ถูกไหมครับเงิน
ใช่ใช่ค่ะ
ทองไทยอาจจะไปสองเด้งตรงนั้นถูกไหม ถ้าเกิดว่า
ใช่จะต้องลุ้นกันหนักหนาเลย
<laughs> นี่คือรับก็คือ 40,200 40,400ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ 40,400 กับ 40,200
อืมข้างบนเท่าไหร่ครับ 41,000
จะเป็นต้านเดิมที่เขาขึ้นไป test ย้อนรอยของรอบเก่า ก็จะเป็น 750 40,900 41,200 รอบที่แล้วไป
ครับ
high ได้แค่ 200 แล้วก็โดนบาทฉุดลงมา
อืมนะครับ
รอบนี้ต้านก็ถือที่เดิม
อืม
41,200 เป็นแนวเปลี่ยนค่ะ
อืมแต่คนถือทองไทยนี่บางทีตุ้มๆต่อมๆนะคุณวินี่ดู spot โอ้วันนี้ยังปิดเขียวแต่ว่าทองไทยโอ้ปิด <laughs> ปิดแดงเหมือนกันนะก็ยังแบบ บางทีแบบเออก็งงเหมือนกันนะโอ้โหทำไมบาทมันแข็งได้ขนาดนี้นะอะไรเงี้ยเนาะ
เดี๋ยวนี้คนถือทองไทยต้องมาศึกษาค่าเงินบาท
อ่าฮะ <laughs> ใช่ครับ
เป็นปัจจัยสำคัญเลยค่ะ
โอเค โอเคงั้นสัปดาห์นี้รอดูตัวเลขจ้างงานก่อนเนาะว่าจะทำยังไงต่อไปได้บ้างนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
ต้องขอบคุณคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ข้อมูลกันในวันนี้นะครับคุณวิโรสินีบอกแล้วครับว่า 2685 ถือว่าเป็นแนวต้าน Up Trend Channel ที่สำคัญเลยนะครับถ้าตรงนั้นกราฟยังสามารถทะลุแล้วก็ยังยืนได้เนี่ยไปวัดกันอีกทีหนึ่ง2692 นะครับถ้ายังทะลุไปได้ไปกันไกลๆแล้วก็ยาวๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีการพักฐานซึ่งมีโอกาสเป็นพักฐานแรงให้ด้วยนะครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาราคาทองคำบวกมาต่อเนื่องนะครับรายเดือนบวกมา8เดือนถ้าเกิดเราดูในรายไตรมาสบวกมา4ไตรมาสติดแล้วนะครับรวมๆ800 ดอลลาร์เลยทีเดียวถือว่าค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ยังไม่มีการพักฐานแรงๆสักรอบนึงนะครับก็ต้องรอดูว่าจะมีโอกาสช่วงนี้หรือเปล่าที่จะเป็นการพักฐานนะครับหลังจากที่เจอโรม พาวเวลเองก็ได้ออกมาบอกว่าอาจจะไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยตามที่ตลาดคาดการไว้เท่าไหร่แต่ต้องดูว่าราคาจะพักฐานขนาดไหนส่วนทองไทยเองช่วงนี้เงินบาทยังคงแข็งค่านะครับต้องรอดูว่าถ้า rebound เหนือ 33.50 ได้ก็โอกาสที่จะอ่อนค่ากลับลงมาแต่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถกลับมายืน 33.50 ได้โอกาสหลุดร่วงลงไปค่อนข้างจะมีโอกาสสูงแล้วก็จะเป็นแรงกดดันที่สำคัญต่อราคาทองคำไทยแต่ว่าคุณบรูซีบอกแล้วนะครับลงมา 40,200 40,400 ยังไงก็ต้องซื้อสะสมนะครับถือว่าเป็นจุดที่ดีในการเก็บสะสมเพื่อลงทุนระยะยาวเลยครับอันนี้คือข้อมูลที่ Gold Around ยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ